ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ผู้รับการประเมิน นางจุฑารัตน์ รุ่งโรจน์ อายุ 32 ปี ตำแหน่ง ครูคศ2โรงเรียนชุมชนบ้านท่าศิลา จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ได้รับมอบหมายงานสอน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่ ภาษาไทยพื้นฐานป.6 ถึงม.3 วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารป.4 ถึงป.5 วิชาซ่อมเสริมป.4 งานแนะแนว ลูกเสือ ชุมนุม งานที่ได้รับมอบหมาย ที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หัวหน้างานพัสดุ และครูเวรประจำวันจันทร์ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะ การคิด และการแก้ไขปัญหาต่างๆ 2. ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี เช่น ใช้โปรแกรม KineMaster การนำเสนอผลงานผ่านช่องทาง YouTube และ TikTok 3. วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม เพื่อนำมาพัฒนาและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อนำข้อมูลมาช่วยเหลือดูแลนักเรียน การนำเสนอประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ วิชาภาษาไทย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการวิเคราะห์ภาพพจน์ในวรรณคดี โดยใช้เพลงและแบบฝึกทักษะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่มาของปัญหา นักเรียนไม่สามารถวิเคราะห์ภาพพจน์โวหารทางวรรณคดีได้ ส่งผลให้ไม่เข้าใจในแนวคิด อารมณ์ ความรู้สึกของผู้ประพันธ์ เกิดความสับสนในเนื้อหาที่เรียน โดยภาพพจน์วรรณคดีนั้นจะปรากฏอยู่ในวรรณคดีทุกเรื่องที่นักเรียนเรียน อีกทั้งเรื่องโวหารภาพพจน์มักจะปรากฏอยู่ในข้อสอบโอเน็ตอยู่บ่อยครั้ง ภาพพจน์ในวรรณคดี หมายถึง คุณค่าทางภาษาที่กล่าวแบบไม่ตรงไปตรงมา แต่ต้องการให้ผู้อ่านเห็นภาพ รู้ถึงอารมณ์ และเกิดความประทับใจ เช่น โวหารเปรียบเทียบแบบอุปมาโวหาร ดังตัวบทที่ว่า ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริฉาย เป็นการเปรียบเทียบดวงตาของสินสมุทรว่าแดงเหมือนพระอาทิตย์ โดยใช้เวลาในการทดสอบ 5 ชั่วโมง ดังนี้ ชั่วโมงที่ 1 ทำแบบทดสอบก่อนเรียน และนักเรียนศึกษาโวหารภาพพจน์ จากเพลงโวหารภาพพจน์ ชั่วโมงที่ 2 นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ 1 เรื่อง โวหารจับใจไพเราะ ชั่วโมงที่ 3 นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ 2 เรื่อง เพลงดีมีโวหาร โดยให้นักเรียนฟังเพลงที่นักเรียนชอบ และร่วมกันวิเคราะห์ว่าเพลงดังกล่าว ใช้โวหารภาพพจน์แบบใด ซึ่งทำให้นักเรียนเข้าใจว่า โวหารภาพพจน์ต่างๆ เป็นเรื่องใกล้ตัว และแทรกอยู่ในบทเพลงที่นักเรียนฟังอยู่เสมอ ชั่วโมงที่ 4 นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเรื่อง โวหารภาพพจน์จากเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งจากการสังเกตพบว่า นักเรียนมีความเข้าใจ และสามารถทำแบบฝึกทักษะได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจ ชั่วโมงที่ 5 นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน โดยได้ทำการอัปโหลดคลิปเพลงโวหารภาพพจน์ของนักเรียนแต่ละกลุ่ม ลงในช่องทาง YouTube เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียน และแข่งขันว่าทีมใดจะมียอดวิวมากที่สุด เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเปิดฟังคลิปของตนเอง เพื่อเป็นการเน้นย้ำให้นักเรียนจำตัวบทได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งนักเรียนยังเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และได้ใช้สื่อเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ผลการดำเนินกิจกรรมพบว่า นักเรียนมีผลทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน คิดเป็น 100% และมีความเข้าใจในเนื้อหา อารมณ์ ที่ผู้ประพันธ์ต้องการสื่อมากยิ่งขึ้น โดยจากการใช้เพลงโวหารภาพพจน์ทำให้นักเรียนสามารถจดจำโวหารต่างๆได้ง่าย และมักร้องเพลงออกมาเมื่อต้องใช้การวิเคราะห์โวหารต่างๆ อีกทั้งได้นำเพลงและแบบฝึกทักษะดังกล่าว ฝึกซ้อมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เพื่อเข้าแข่งขันรายการพินิจวรรณคดี การแข่งขันศิลปหัตถกรรม จนชนะเลิศได้เป็นตัวแทนศูนย์การศึกษาที่ 11 ผลงานนักเรียน
เปรียบเทียบโวหารอุปมา สวยเหมือนนางฟ้า ร้อนดั่งเปลวไฟ
อุปลักษณ์เปรียบคือเปรียบเป็นยกตัวอย่างเช่น เธอเป็นดวงใจ สัทพจน์เลียนเสียงธรรมชาติ ซ่าซ่าฝนสาดกอบแกบเปรียบใบไม้ บุคคลวัตเหมือนคนทั้งสิ้น เช่นคลื่นจูบหินแผ่นดินโลอยงืองืออติพจน์เกินจริงโอเวอร์ ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจ
อวพจน์ กล่าวน้อยเกินจริง เงินทองทุกสิ่งบาทเดียวฉันก็ไร้ นามนัย ใช้สิ่งเด่นชี้ เมืองราชบุรีเรียกเมืองโอ่งได้ สัญลักษณ์ใช้สิ่งแทนค่า กล่าวถึงดอกฟ้าคือของสูงเกินไป
ปฏิภาค ขัดแย้งจะจะ เช่นแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมารไง
โวหารอุปมานิทัศน์ ขยายความให้ชัด เรื่องนิทานยกไว้ ปิดท้ายคือนาฏการ หมายถึงการแสดงความเคลื่อนไหว
อืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเฮวเฮว